จุดอันตรายของ INFP มีอยู่อันหนึ่งก็คือภาวะ obsession คือการย้ำคิดนั่นเอง การย้ำคิดของ NE เนี่ยมันจะไม่เหมือนย้ำคิดแบบ SI หรือฟังก์ชันอื่นๆนะ มันจะมีความที่จินตนาการที่มันเหมือนขนนกที่มันปลิวลอยไป แล้วก็ขอโทษนะใช้คำว่าฟุ้งซ่านไปไกล เพราะความ FI ที่เป็นฟังก์ชันแรกเนี่ยอาจจะมีความอ่อนโยนจนอะไรที่มันกระทบกระเทือนมันอาจจะทำให้รู้สึกสั่นไหว รวมไปถึงอาจจะมีประสบการณ์ที่ผ่านมารวมไปถึงปมต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งปมนี้ไม่ใช่คำลบนะ เป็นแค่จุดสะดุดหนึ่งของชีวิต ซึ่งมันอาจจะทำให้เราปรุงแต่งคิดนำรวมไปถึงความอ่อนโยนเนี่ยทำให้เรากลัวไปก่อน จนทำให้เกิดอาการย้ำคิดย้ำทำหมกมุ่นกับจินตนาการที่มันไม่เคยมีอยู่จริง มีความระวังจนระแวง จนมันรู้สึกแบบปกป้องตัวเองไปหมด มีความต้องซ่อนพิษพลังงานทางลบที่แฝงอยู่ จนถึงขนาด mistype ไปได้เลย เคยเห็น INFP ที่แบบ mistype จนทำตัวเหมือน ESTJ ไปเลย เป็นด้านตรงกันข้ามเลย พยายามลงรายละเอียดที่มากเกิน รวมไปถึงการจัดการบีบคอ ประหารฆ่าฟันปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น คือพยายามแก้ปัญหาอย่าง unhealthy อ่ะแล้วก็แบบมีความโหดแฝงอ่ะและที่สำคัญคือรู้สึกไม่ชอบตัวเอง ฉันอยากเป็นคนอื่น อันนั้นอ่ะจะเป็นตัวที่ทำร้าย FI ที่สำคัญมากๆเลย เพราะฟังก์ชันที่ต้องการความเป็นปัจเจกค้นเจอความหมายในตัวเองมากๆ และรู้สึกว่าฉันรังเกียจเงาตัวเอง ฉันรังเกียจความเป็นฉันเอง มันจะทุกข์ทรมานแค่ไหน ฉันต้องอยู่กับสิ่งที่ฉันไม่ชอบเสมอ ฉันถึงพยายามอยากจะเป็นคนอื่น ซึ่งทั้งหมดนี้คือความ obsess คือความอิสระทางความคิดที่มันไปไกลเลย จากที่ปมที่ผ่านประสบการณ์ที่ผ่าน และไม่ได้มองเห็นว่าจริง ๆ แล้วมันมีทางออกของชีวิตนี้ คือการกลับเข้ามามองเห็นคุณค่าที่เป็นของจริงของเรา มันไม่ตัดสินนะบางครั้งการกลัวคนอื่นตัดสินมาก จนทำให้จริง ๆ แล้วเผลอตัดสินตัวเองไป ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะฉันแอบให้มาตรฐานตัวเองไปเทียบเคียงกับคนอื่น มันเลยเป็นมุมที่เจ็บปวดเสมอ เพราะไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครที่ได้ดั่งใจอะไร100%หรอก รวมถึงตัวเราเองด้วย ประเด็นคือจินตนาการที่ปรุงแต่งมันทำให้ความสุขในการที่เราเจอตัวเองมันไกลออกไป เพราะมันเปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบ ดังนั้นการกลับมาที่ค่อยๆโฟกัสกับ FI ของตัวเอง รวมถึง NE ที่ไม่ได้ overuse เกิน อาจจะเป็นการดึงพลังงาน SI ตัวที่ 3 เข้ามาบ้าง ไม่ใช่การที่ติดกับ norm ของโลกภายนอกอย่างเดียว แต่เป็นการที่ค่อยๆ วางแผนทีละ step ค่อยๆ บริหารจัดการทั้ง 3 ฟังก์ชันนี้ให้รู้สึก healthy ขึ้น ไม่ได้เป็นการติด loop หรือติด grip แต่เป็นการที่บริหารฟังก์ชันที่เป็นทั้งจุดแข็งของตัวเอง และดึงด้านด้อยบางอย่างที่สามารถทำให้จิตใจ หัวใจ และความเป็นตัวเขาเนี่ยแข็งแกร่งได้มากยิ่งขึ้น หรือกระทั่งดึงด้าน shadow มาใช้บ้าง เช่น FE เติมใจให้ผู้อื่นคำนึงถึงโลกภายนอกที่มันกำลังดีกับโลกภายในของเราด้วย นั่นแหละมันอาจจะเป็นจุดสมดุลอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้จักโฟกัสไปในจุดที่เราควรโฟกัส มันจะลดอาการ obsess คือการย้ำคิดได้มากเลยทีเดียว